ครับวันนี้ได้ถึงสามตัวเลยนะครับ วันนี้ สองหมายสามตัวแล้วนะครับ โอเคครับผม โดนครับโดนแล้วโดนครับ โดนแล้วครับ นี่นะครับได้มาแล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับของเช้านี้นะครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับหนึ่งตัวนะครับ โอ้ตัวโตด้วยครับตัวโตครับ โอ้โดนตรงนี้เฉยเลยครับ โอ้ยมาหลบตรงนี้นี่เอง หมายทำนบคลองขวดช่วงเช้านะครับช่วงช่วงแปดโมงนะครับ ก็เป็น ตัวแรกหมายนี้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่สามของวันนี้นะครับ โดนแล้วโดน โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ นะครับตัวแรกเช้านี้นะฮะ ได้แล้วครับนี่นะครับตัวแรกเช้านี้นะ ไซส์ประมาณสามขีดนะครับ นี่นะครับได้มาแล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับของเช้านี้นะครับ ครับกระสูบตัวนี้ตัวยังเล็กไปนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะปล่อยกลับคืนสู่ที่เดิมนะครับ ก็ ไว้เจริญเติบโตก่อนนะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ปล่อยครับ นี่ครับไม่ตายนะครับอยู่นี่ครับ สักครู่เดี๋ยวก็คงไปนะฮะ ครับผมเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยนะครับตัวที่สองกินหน้าท่อเล็กนี่นะครับ พาไปติดนี่นะครับ รอซะเหนื่อยเลย นี่นะครับ ติดผ้าขี้ริ้วเนี่ยนะครับผืนเบ้อเร่อเลย โอ้โหเนี่ยครับ ปลาหลุดไปเลยนะ โอเค โดนตัวที่สองแต่หลุดนะครับ อ้าวได้อีกแล้วครับปลาแปบ นี่ครับแปบวายนะครับ อันนี้ได้แปบควายครับตัวน้อยใช่ นี่นะ <laughs> อันนี้เกี่ยวหางแล้วมันคงโฉบนะครับ เกี่ยวหางขึ้นมานะมันคงโฉบ ครับสรุปผลการตีปลากระสูบที่หน้าท่อระบายน้ำ ทำนบคลองขวดในวันนี้นะครับก็ในช่วงเช้านะครับมาช่วงเจ็ดโมงรอบแรกนะครับ ก็โดนกระสูบเป็นหนึ่งตัวนะครับเป็นไซส์ประมาณ น่าจะประมาณ สองสาม ขีดนะครับแล้วก็ปลาแปบอีกหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กนะครับ แล้วก็ช่วงสายๆนะครับสิบโมง มาอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นรอบที่สองเป็นช่วงน้ำลงเหมือนกันนะครับ ก็คราวนี้โดนนะโดนของใหญ่นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับมัน มันดึง ลงไปใต้น้ำแล้วก็ติดกับผ้าคีริ้วที่จมน้ำอยู่นะครับก็สุดท้ายก็คือหลุด นะครับแล้วก็ มีปลาแปบเข้ามาชาร์จเหยื่อหลายๆรอบนะครับแต่ไม่ได้ตัวนะครับในช่วงสิบโมง แล้วก็ช่วงรอบที่สามนี่มาช่วงสามโมงเย็นนะครับเป็นช่วงน้ำขึ้นแล้ว ก็พยายามตีช่วงน้ำขึ้นไม่ค่อยกินนะครับก็ จะลองตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ช่วงน้ำขึ้นไม่ค่อยกินนะครับก็เดี๋ยวจะลองเผื่อฟุกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับที่เป็น ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ตัวไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวพบกับ น้ากบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ โดนแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับหนึ่งตัวนะครับ เอาแล้วครับโดนแล้วครับหนึ่งตัว นี่นะครับโดนแล้วครับเช้านี้หนึ่งตัวหน้าท่อระบายน้ำ ท่าน้ำพะเนียดนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับผมไซส์ประมาณสามขีดได้นะครับผม ครับเช้าวันที่สองของสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นวันอังคารนะครับวันนี้มาตีกระสูบที่หน้าท่อระบายน้ำ หมายท่าน้ำพะเนียดนะครับก็วันนี้ได้กระสูบไปแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นกระสูบไซส์ประมาณสามขีดนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวจะปล่อยลงไปนะครับ นี้ไม่เอานะครับ นะครับไปแล้วครับ นี่นะครับกระสูบหมายท่าน้ำพะเนียดนะครับ ก็ได้กระสูบตัวแรกไปแล้วนะครับเป็นกระสูบหน้าท่อระบายน้ำหมายท่าน้ำพะเนียดนะครับก็ถือว่าเป็นกระสูบตัวแรกของหลังฤดูน้ำหลากนะครับที่หมายท่าน้ำพะเนียดนะครับก็ได้จากบริเวณนี้นะครับหน้าท่อนี้เลยนะครับ พอดีเมื่อกี้น่าจะลืมเปิดกล้องนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งตัวเดี๋ยว จะมาตามหาตัวที่สองกันต่อเลยนะครับ อุ้ย อุ้ยเมื่อกี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม อีกตัวแล้วมีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วยครับ โห กัดไม่โดนครับผม ครับก็วันนี้มีลุ้นเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าตัวที่สองเข้ามาโฉบเมื่อกี้บริเวณนี้เองนะ ต้องลากช้าวันนี้นิดนึงนะครับปลากระสูบไล่ไม่ทัน ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับตัวเมื่อกี้นี้ โอ้โหโดนครับโดน โดนครับโดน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 ตรงนี้เฉยเลย นี่ครับอืม โอ้ยตัวโตด้วยครับตัวโตครับ โอ้โหโดนตรงนี้เฉยเลยครับ โอ้โหมาหลบตรงนี้นี่เอง อือโดนชับโดนอีกแล้วครับตัวที่สอง โอ้โหตัวนี้ไซส์โตขึ้นมาหน่อยนะเหมือนตัวที่มันโฉบที่หน้าท่อเลยนะครับ นี่ครับโดนตรงผักตบชวานี่นะครับตัวที่สองแต้มสองครับ โอ้โหสวยงามครับตรงนี้โดนครั้งแรกเลยนะตรงนี้ ตรงนี้ไม่เคยโดนมาก่อนนะครับ โอเคสวยงามครับ นี่นะครับท่านผู้ชมแต้มที่สองของวันนี้นะครับเป็นปลากระสูบไซส์เดียวกับตัวแรกเลยนะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะครับ ก็ได้บริเวณนี้เลยนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะครับในการตีบริเวณนี้แล้วได้ตัวนะครับ ตรงบริเวณท่าน้ำเพนียดเลยนะฮะ นี่นะครับผมโอเค ปล่อยนะครับอ่ะปล่อยตามระเบียบ ไปแล้วนะครับ สวยงามครับผม ครับสรุปผลการตีปลากระสูบที่หน้าท่อระบายน้ำหมายท่าน้ำพะเนียดในวันนี้นะครับในช่วงเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงถึงแปดโมงนะครับก็โดนไปสามหนนะครับหนแรกก็โดนกระสูบไซส์ประมาณสามขีดได้นะครับก็ กัดที่หน้าท่อบริเวณหน้าท่อเลยนะฮะแล้วก็ตัวที่สองกัดเหยื่อนะก็ไม่ทันไซส์ใหญ่ด้วยนะครับเสียดายแล้วก็พยายามตีกว้านดู แกว่งดูก็ไม่เจอนะครับก็น่าจะว่ายหนีไปเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับนี่ตัวที่สาม บริเวณนี้ได้เฉยเลยนะครับบริเวณนี้นะครับท่าน้ำ ช้างมาอาบน้ำนะฮะหมายท่าน้ำพะเนียดนะครับได้บริเวณนู้นนะครับ นี่ครับตีไปริมตลิ่งนี่เองนะฮะ นี่เป็นการได้ กระสูบบริเวณนี้ครั้งแรกนะครับไม่คิดว่าจะมีก็โดนนะครับ ก็สรุปเช้านี้นะครับโดนไปสามทีนะครับหมายท่าน้ำพะเนียดนะครับ โอเค เช้านี้เดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับไปที่หมายทำนบคลองขวดนะครับตีกระสูบเหมือนกันนะครับ โอเคติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้อากาศดีนะครับก็มีนักตกปลาตกกุ้งนะครับมาอยู่ที่บนสะพานนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่า นานาเนี่ยเขาตกปลาหรือตกกุ้งกันแน่นะครับก็ที่ บริเวณบนสะพาน ข้ามมากรมประมงนะครับก็เดี๋ยวนักกบจะพาไปดูนะครับนะครับที่บนสะพานข้ามไปกรมประมงนะครับก็เดี๋ยวไปดูผลงานของนานากันเลยนะ นะครับการเบ็ดตกกุ้ง ตกจากบนสะพานเลยนะครับ ขอดูผลงานหน่อยได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย โอ้ ตัวเดียวไซส์ใหญ่อ่ะ นี่ ไซส์ดีเลยตัวนี้กล้ามเบ้อเร่อเลย ปลาชะโดนะครับริมผักตบชวานะครับเห็นข่าวว่าได้ตัวด้วยนะครับก็เดี๋ยว นี่นะทองแกเพิ่งมานะครับ นี่นะครับ ไซส์เหยื่อไซส์ใหญ่ด้วยนะครับเป็นปลาดุกใหญ่โตเลยนะฮะ นะครับ เล่นชะโดแล้วครับ โอเคครับก็ตอนนี้มาถึงหมายที่สองของวันนี้นะครับเป็นหมายทำนบคลองขวดนะครับก็เดี๋ยวนักกบจะตีกระสูบนะครับเหมือน เมื่อวานที่ผ่านมานะเมื่อวานโดนไป สองที่นะครับได้ไปตัวแล้วหลุดไปตัวนึงนะครับก็วันนี้จะ ตีกระสูบกันอีกหนึ่งรอบนะครับที่หมายที่สองของวันนี้นะครับเป็นหมายทำนบคลองขวดนะครับ อ้าวโดนครับโดนแล้วโดนแล้ว นี่ครับโดนแล้วครับ โดนจนได้ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับกับสูบตัวที่ สูบตัวแรกของหมายนี้นะแต่เป็นตัวที่สามของวันนี้นะครับ นี่ครับ ไซส์พอๆกับเมื่อเช้าเลยนะนี่ดำขึ้นมานะนี่ได้แล้วนะครับ เอาจนได้อีกแล้วนะครับวันนี้ มาดูใกล้ๆครับผม นี่นะครับได้อีกแล้วนะฮะนี่ครับผลงานเช้านี้นะครับ ที่หมายทำนบคลองขวดนะครับ ตัวแรกนะครับ ของหมายทำนบคลองขวดช่วงเช้านะครับ ช่วงช่วงแปดโมงนะครับ ก็เป็น ตัวแรกหมายนี้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่สามของวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบเก้าแล้วนะครับ สิบเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ได้ถึงสามตัวเลยนะครับ วันนี้ สองหมายสามตัวแล้วนะครับ โอเคครับผม ครับเดี๋ยวเรารีบมาชั่งน้ำหนักปลากันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่ปลาจะตายนะครับ ก็ ต้องรีบปล่อยนะครับ ต้องรีบชั่งแล้วก็ปล่อยเลยนะ สองตัวแรกไม่ได้วัดนะครับ ไม่ได้เอาที่ชั่งไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะพอๆกับตัวเมื่อเช้านะครับ ไซส์ประมาณสองถึงสามขีดลองมาดูนะครับว่าเท่าไหร่นะ โอ้ วันนี้อยู่ที่สาม ศูนย์จุดสามห้าห้านะครับ สามขีดครึ่งนะครับ เกือบสี่ขีดนะครับ นี่นะครับ โอเค ไซส์เกือบสี่ขีดนะครับสำหรับกระสูบตัวนี้นะครับสาม ศูนย์จุดสามห้าห้านะครับ ครับสำหรับกระสูบตัวนี้นะครับไซส์ไม่ถึงครึ่งโลนะครับ ก็จะปล่อยไปอีกแล้วนะครับ เป็นตัวที่สามของวันนี้นะครับ โอเคไปแล้วนะครับ นี่นะครับไม่ตายนะไปแล้วนะครับ โอเคครับผม ครับสรุปผลการตีปลากระสูบในวันนี้นะครับ วันนี้น้ากบไปที่หมายแรกก่อนเลยนะครับ เป็นหมายท่าน้ำเพนียดนะครับ ก็ ไปช่วงหกโมงครึ่งถึงประมาณแปดโมงนะครับ ก็มีปลากระสูบเข้ามาชาร์จเหยื่อถึงสามตัวด้วยกันนะครับ ก็ สองตัวแรกตัวแรกเนี่ยจะเป็นกระสูบ ไซส์ประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะครับ ได้จากหน้าท่อนะครับ ส่วนตัวที่สองชาร์จไม่โดนนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ ประมาณ แปดขีดเก้าขีดเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งได้
โอ้โหโดนครับโดน
จุดใหม่นะครับเป็นจุดที่น้ำ
โดนครับโดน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 ตรงนี้เฉยเลย นี่ครับอืม
ที่ช้างลงเล่นน้ำนะครับ
โอ้ยตัวโตด้วยครับตัวโตครับ
ก็ตีครั้งแรกแล้วก็ได้เลยนะครับ
โอ้โดนตรงนี้เฉยเลยครับ
ก็ไม่คิดว่าจะโดนก็โดนนะครับ ไซส์ประมาณสี่ขีดนะครับ แล้วก็สายๆก็จะมาที่ บริเวณทำนบคลองขวดนะครับ ก็ช่วงสายก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับ ก็มาตีประมาณ สองรอบนะครับ ช่วงเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่ายสามนะครับ ไม่โดนนะครับ ก็ ช่วงบ่ายสามนี้วันนี้โชคดีนะครับ เป็นช่วงน้ำลง เราก็สามารถตีได้ด้วยครับ ปกติน้ำขึ้นเนี่ยปลาไม่ค่อยกินวันนี้ก็มีลุ้น แต่ว่าก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ ยังไงก็ ติดตามชมผลงานของน้ากบได้ใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ